พร้อมเลยพร้อมแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมมส
วันนี้พวกผมจะมา แนะนำการทำอาหารปลานิลแปลงเพศและปลาหมอครับ ผมจะเริ่มจากปลานิลนะครับ ปลานิลแปลงเพศเขาจะแปลงเพศให้เป็นตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่า ฮอร์โมนที่เราใช้ก็คือ 17 อัลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรน อัตราส่วน 60 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลนะครับ ฮอร์โมน
1กิโลอะไรหนูต้องบอกด้วยต่ออาหาร1กิโล
ต่ออาหาร1กิโลใช่ครับ ฮอร์โมน 17 อัลฟาครับ 1 ขวด นี่ครับขวดจะเป็นแบบนี้
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ตามร้านอาหารหรือร้านเคมีภัณฑ์ครับ
ถ้าอยู่สารคามมีร้านไหนไหมคะแนะนำไหม
พี่2,700
ถามหัวหน้าครับว่าพวกผมหัวหน้าซื้อมาให้ครับ
ใช้ได้กี่ครั้งคะพี่ขวดนี้
ใช้ได้หลายกิโลค่ะแต่น้องอธิบาย
2,700
ที่สารคาม
ใช้ได้กี่กิโลอาหาร1ขวด
83.33 กิโลครับทั้งหมดครับ
ขวดนี้จะมีน้ำหนักที่ 5 กรัมนะครับ เราจะเริ่มจากขวดนี้จะมี 5 กรัมมาผสมกับเอทิลแอลกอฮอล์ 95% 2,500 ซีซีจะได้เป็นขวดที่ 1 แล้วเราดึงจากขวดที่ 1 มา 300 ซีซีบวกกับเอทิลแอลกอฮอล์ 1,200 ซีซีจะได้เป็น 1,500 ซีซีคือขวดที่ 2 ขวดที่ 2 เราสามารถทำแบ่งได้เป็น 5 ขวดเล็กคือขวดแบบนั้นนะครับ
5 ขวดน้อย
ดึงมา 300 ซีซี 300 ซีซีนี้จะทำอาหารได้ 2 กิโลกรัม อาหารทั้งหมดที่เราจะได้ก็คือ 10 กิโลกรัมครับ อัตราส่วนของอาหารก็จะใช้ปลาป่น 3 ต่อลำ 1 อาหารผงปลาไวอ่อน ถ้ามีก็สามารถใช้ได้ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช้ครับ
ใช้แค่2ตัว
ใช้เฉพาะปลาป่นกับลำก็ได้
ปลาป่นกับลำ
และเราสามารถผสมวิตามินรวมหรือวิตามินซีก็ได้ครับ 10 กรัม
ของแพงแต่ว่า
กูต้า
อาหาร 10 กิโลกรัมจะมีปลาป่น 6.5 กิโลกรัมลำ 2.5 กิโลกรัมและอาหารปลาไวอ่อน 1 กิโลกรัมถ้าไม่มีอาหารปลาไวอ่อนจะใช้เป็นปลาป่นแทนก็ได้ครับ
เพิ่มปลาป่นเข้าไป
ใช่ครับ ระยะเวลาการให้อาหารเราจะแบ่งเป็น 5 ช่วงเวลาก็คือ8โมง 10โมงเที่ยงบ่าย2 4โมงเย็น และเวลาที่เราจะให้ก็คือ 21 วันครับขาดวันใดวันหนึ่งก็ไม่ได้ครับเพราะว่า มันจะไม่เหนียวนำให้เป็นตัวผู้ทั้งหมด
ต้องเริ่มใหม่
ไปก็จะเป็นปลาหมอครับ
ถ้าลืมแล้วเริ่มใหม่ไหม
ก็ต้องเริ่ม
ไม่เริ่มบวกเวลาไป
เพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเป็นตัวผู้มันก็จะน้อยลงครับ
ต่อไปเป็นการแปลงเพศปลาหมอนะครับ โดยปลาหมอจะเหนี่ยวนำให้มันเป็นเพศเมียนะครับ เพราะว่าตัวเมียมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าครับ โดยใช้ฮอร์โมน 17 เบต้าเอสตาไดออลนะครับ โดย 1 ขวดนะครับ จะมี 5 กรัม แล้วก็จะนำมาผสมกับเอทิลแอลกอฮอล์ 95% อีก 5 ลิตรนะครับ หรือ 5,000 ซีซี ก็จะได้มาเป็นขวดที่ 1 นะครับ เราก็จะดึงจากขวดที่ 1 ออกมา 1,000 ซีซี แล้วก็มาบวกกับเอทิลแอลกอฮอล์ 95% อีก 1,000 ซีซีนะครับ ก็จะได้เป็นขวดที่ 2 แล้วก็ในขวดที่ 2 เนี่ยจะมี 2,000 ซีซีครับ แล้วก็จะดึงออกมาเป็นขวดละ 400 ซีซีจำนวน 5 ขวดนะครับ โดยแต่ละขวดจะทำอาหารได้ 2 กิโล โดยเราดึงออกมา 5 ขวดก็จะทำได้ 10 กิโลครับ อัตราส่วนก็จะเหมือนกับของปลานิลครับ ปลาป่น 3 ลำ 1 ครับ อาหารผงปลาไวอ่อนนี่เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ก็มันจะทำให้ลูกปลาโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้วิตามินรวมหรือวิตามินซีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ 10 กรัม แล้วก็อาหาร 10 กิโลก็จะมีปลาป่น 6.5 กิโลกรัม ลำ 2.5 แล้วก็อาหารปลาไวอ่อน 1 กิโลครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ปลาป่นแทนครับ โดยจะให้อาหาร 5 เวลาคือ 8 โมง 10 โมง เที่ยง บ่าย 2 และ 4 โมงเย็นครับ โดยปลาหมอแปลงเพศนั้นจะใช้เวลา 25 วันนะครับ คือ 21 วันแรกเราจะให้เป็นอาหารผสมฮอร์โมนอย่างเดียวครับ พอหลังจากวันที่ 21 เราจะเริ่มให้อาหารปลาดุกเล็กอะครับ เข้าไปเพื่อให้เขาได้เริ่มหัดกินอาหารนะครับ เวลาเกษตรกรเอาไป มันก็จะได้ให้อาหารปลาดุกเล็กได้เลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
แก้ว
ให้ผ่านไหม
หลังจาก
ให้ผ่านไหม
21 วัน
ขัดข้องนานไหมครับ
ขัดข้องนานไหมครับ
หลังจาก21วันเราก็เป็นอาหาร
แล้วก็จะทำสาธิตอันนี้ให้ดูสัก 2 กิโล
ต้องขายตอนช่วงที่มันนั่นได้เพราะว่า
21วันนี้หลัง
เป็นยังไงอยากดู
ไหนครับ
มันจะเป็นผงมันจะเป็นผงก็ยังป่าปนเนี่ยนะครับ
ใช่ไฮเกรดหรือเปล่า
ที่เข้าเจ้าให้ไอ้ปลาดุก
อันนี้คือวิตามินอันเหลืองๆนั่นวะ
แม่นครับ
วิตามินคือค่าโปรตีนเขาสูงบัดนี้คันลูกปลาได้กินมันก็ง่ายไว้ครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าต้นทุนมันสูงครับ
เพราะฉะนั้น
ก็ใส่แต่ปลาปน
เราก็หาที่นี่แหละ
จะสาธิตให้ดูนะครับ การผสมอาหารแปลงเพศ
อันที่เราให้อาหารตอนเนี้ยลูกปลาได้กี่วัน
แต่ว่าถ้ามีตัวนี้มันจะโตเร็ว
3 วันครับ
3 วันหลังจากที่เราออกจากบ่อที่ให้ไข่แดงใช่ไหม
เป็นเม็ดเล็ก
ออกจากไข่แดงทีเราก็ใส่ในนี้ได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นปลามันยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไร
ใส่เครื่องแล้วครับ จะเป็นเครื่องผสมอาหาร
ถ้าไม่มีเครื่องเหรอครับใช้มือ
ใช้เอา น้ำมีผ่าปอกกี้
ถ้าไม่มีเครื่องก็ซื้อครับ
เรื่อย
เจ้าที่ลำบากเข้าครับ
นี่ก็ได้ไปถึงใหญ่
งาน
คนนี้คือ
อะไร
ขวด
เราคิดว่ามันเข้ากันแล้วเราก็หยุด
ครับผสมดีแล้วเราก็เอามาตากครับพึ่งร่มให้แห้งครับ อันนี้เขาติดตากแดดบ่ได้ครับ เพราะว่าฮอร์โมนมันสิระเหยครับ
ก็แค่ผึ่งในร่ม
ครับพึ่งในร่มครับ แล้วก็เก็บในถังที่มิดชิดบ่ให้แสงแดดส่องถึงครับ
เก็บได้โดนไปไหน
เก็บได้ประมาณเดือนหนึ่งครับเฮาบ่ควรผสมไว้เทียละหลาย ๆ ครับ
วันต่อวันยิ่งดีเนาะ
ครับเรื่อยๆครับ
ต่อวันไม่ดี
เหนื่อย
รอบ
ถ้าเฮาเฮ็ดแบบ
ยิบหามือเฮ็ด
ครับแบบหลายๆบ่อเฮาจังสิเฮ็ดไว้หลาย ๆ ครับคันเฮาเฮ็ดไว้บ่อเดียวเฮาเฮ็ดไว้เทียละประมาณขวดหนึงนี่แหละครับ
ต่อวัน
อันนี้
แล้วที่เราทำเป็นขวดไว้นี่เราเก็บได้นานแค่ไหนครับ ที่เราขยายมาแล้ว
ส่วนมากอยู่นี่เฮ็ดปุ๊บก็ผสมให้แล้วปั๊บเลย แต่ว่าคันเฮาสิเก็บไว้คือเก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็บ่ให้เกินเดือนหนึงครับ
อันนี้นี่คือ 21 วันกินเท่านี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือต่อมื้อ
ก็จะ ให้
ต่อมื้อ
เพิ่มเรื่อยๆครับ การให้นี่บ่แม่นว่าเฮาสิให้บักหลายเฮาให้ประมาณ 30 กรัม หรือ 2 กรัมมื้อเฮานี่คาบแรก
อ่า
คันให้ปุ๊บเฮายืนเบิ่งจัก20นาทีครับคันมันกินเบิดคาบที่2 10โมงนี่เฮาก็เพิ่มคันมันกินบ่เบิดเฮาก็ลดลงครับคันเฮาให้หลายเกินไปน้ำก็สิเสียต้นทุนเฮาก็สิขาดทุนครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยต้องเบิ่งน้ำครับ มันบ่ตายโต บางครั้งเฮาเอาลงหลายหมื่นหรือเป็นแสนโตก็คือกันครับเฮาก็ให้เป็นกิโลหรือ2กิโลเฮาก็สังเกตเบิ่งก่อนว่ามันสิกินเบิดหรือว่ามันกินบ่เบิดครับต่อมาเฮาก็จังลดลงหรือเพิ่มขึ้นครับ
ในหนึ่งวันสมมติว่าบ่อหนึ่งเนาะ
ครับ
แบ่งเฉลี่ยเป็นกี่มื้อเนาะ1 2 3 4 5 มื้อ
4-5มื้อนี่คันเฮาอนุบาลอยู่ในเกณฑ์นี่หมื่นโตครับก็สิประมาณครึ่งกิโลครับ ก่อนช่วงแรกๆมันก็สิบ่ค่อยกินอาหารเก่งครับ เพราะว่าช่วงที่มันสิครบแล้วประมาณ18มื้อที่18 19 20นี่สิเขาสิกินอาหารเก่งครับ
โอเค
เพราะว่าเฮาให้ตั้งหากครับ มันสิบ่กินพร้อมกันเบิดสุโตเด้ครับคันตัวนี้กินคาบนี้แล้วคาบต่อมาตัวที่บ่ได้กินเขาก็สิมากินก็กินเบิดมื้อเบิดเว้นไปจังซี่ล่ะครับ
สิวนกันไปเรื่อยๆตัวได้กินอิ่มแล้วก็สิไปนอนเว้นก่อนตัว
แต่ว่าปลาหมอนี่ต้องพิถีพิถันเขาพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นปลากินเนื้อครับคันเขากินบ่อิ่มนี่เขาสิกินกันครับเขาต้องให้มันแบบเต็มที่ครับ แล้วก็ให้หลายบ่ได้น้ำก็เสียไว้
อืม
เช็คฤดู
อ๋อปลาหมอปลาหมอ กินเนื้อ
ช่วงแรกๆต้องเช็คฤดูครับ
ครับเช็คดูครับ คันน้ำเริ่มเขียวเริ่มเหม็นเท่ากับทายจังหน่อย
อันนี้ผึ่งไว้นานป่ะคะ
มื้ออื่นเช้าครับ เพิ่งไว้ประมาณคืนหนึ่งครับ มื้ออื่นเช้าเขาก็เอาใส่ในถังเก็บไว้ครับ
24 ชั่วโมง
คือถ้าเราให้เลยมันจะลอยถูกไหมครับ ถ้ามันยังไม่เปียกมันไม่แห้ง
ครับมันก็ร่อยคือเราครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์มันมา ทำละลายไอแอลกอฮอล์ฮอร์โมนซื่อๆครับ เพราะว่ามันเป็นผง แล้วเฮาบ่มีสั่งละเอียดที่สิมาสั่งเทื่อละ60 มิลลิกรัม เฮาเลยต้องใส่ฮอร์โมน ไอ แอลกอฮอล์ครับมาละลาย ให้มันได้60 มิลลิกรัมต่อ1กิโล
ที่เป็นพืชบำรุง ไอ้ปลูกหลัก ที่ปลูกของเรา
คันเฮาใส่เมื่อคนก็ถือว่าประหยัดดีอยู่แต่ว่าบางครั้งมันอาจสิบ่เข้ากันปานใดครับ ก็ว่ากลิ่นของแอลกอฮอล์นี่สิเฮ็ดให้เฮา วินนะครับ มันขิวมันหยัง
นี่ไงวิตามินขายให้
วิตามินมีหลายยี่ห้อก็อาจจะเอายี่ห้อใดก็ได้ครับ
แอลกอฮอล์ ชื่ออะไร
มันมีสูตร
แล้ว21วันแล้วกินอาหารอ่อนแล้วแล้วก็เลี้ยงอาหารปกติไปอีกจำ
หันใบ
สิพร้อมแบบจำหน่ายหรือว่า
หน้าใบใส่
ประมาณ4 เดือนกับพ่อขาย
4 เดือนอีกหมายถึง ช่างเป็นกิโล
โอ้สวัสดีครับ
ตัว
โอ้ยมาวันท่าน
ลูกเล็กอย่างเดียว
โอ้ยมาวันท่านทำไมได้
คันลูกเล็ก
วันท่านมาเนี่ย
จะเรียกครับมันจะ ต้องไปถามสมุนไพร
เพราะว่าเขาสิพ่อ
มาถึงมาเบิ่งได้
วันที่21เขาสิเริ่มให้อาหารปลาดุก
อันนี้ตามวัยเลย
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ปลาหมอ
ขายลูกพันใช่ไหม
พอครบ25แล้วก็เข้าไปเช็คบ้างว่าได้ใส่2-3เส้นไปคันได้แล้วเขาก็เอาขึ้นขายเลยครับและโดยมากนี่พอด25มื้อปุ๊บเรียกขึ้นขายเลยครับ เขาไงไว้ครับ เขากินอาหารดี
แล้วก็ไม่สามารถกินอาหารตามวัย
มีปลาหมอตลอดด้วย
ครับเพิ่นก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่ครับมันจันทร์นี่ก็ขึ้นแล้ว
อยากได้ว่าจะดีมากเลย
คันสนใจก็จองน้ำหัวหน้าเลยก็ได้ เดี๋ยวคันมีลูกป่าเพิ่นก็สิโทรเอิ้นว่า
แสดงว่าปลาหมอ
สิเอาบ่คันเฮาบ่พร้อมก็บอกเพิ่นว่าบ่พร้อมคันเฮาพร้อมก็เพิ่นโทรมาบอกแล้วเฮาก็เขานัดเพิ่นเข้ามาเอาเลย
แสดงว่าปลาหมอเลี้ยงกับปลาดุกได้
ได้ครับ
แต่ว่าเลี้ยงกับปลา
เลี้ยงเลี้ยงกับปลานิ่นก็ได้ครับ
ต้องแต่ว่าต้องไซส์ไปเท่ากันเนาะ
ครับ
จะไม่กิน
เขาแบบรับประกันว่าคือต้นเขาถ้าทำตามตรงนี้10 ข้อ